สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำแกงนะคะ อันนี้จะเป็นปลาบึกนะคะปลาหมึกแล่ปลาบึกแล่เนื้อแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมีใบยอนะคะวันนี้เราจะเป็นแกงปลาบึกใส่ใบยอนะคะ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดนะคะพริกใหญ่นะคะโหระพา แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทินะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะนำใบยอนะคะ ไปต้มก่อนเลยนะคะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ อูเดี๋ยวเราจะลวกใบยอก่อนเลย เพราะว่าเราจะลดความขมนะคะ ปลาก็มีนิดเดียว นี่จะแกงใส่ใบยอ เราจะเริ่มแกงแล้วนะคะ เรากำลังจะนำพริกแกงมาผัดน้ำมันนะคะ อันนี้ก็แกงในหม้อเลยทีเดียว น้ำมันผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ เราจะใส่กะทิลงไป เดี๋ยวรอน้ำกะทิเดือดนะคะ เราถึงจะใส่ปลานะคะ ตอนนี้เราจะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลากับชูรสไปก่อน น้ำปลานะคะ ตอนนี้น้ำกะทิของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะเติมปลาลงไปนะคะ เดี๋ยวเติมปลาลงไป เดี๋ยวปลาสุกเราก็จะเริ่มใส่ใบยอนะคะ ใบยอที่เราลวกแล้วนะคะ ใบยอจะเยอะกว่าปลาอีกเนาะ ถ้าใครได้ติดตามคลิปนะคะ ปลาบึกที่เป็นปลาตัวใหญ่ๆอะค่ะ ที่ทั้งต้ม ทีนี้มันเหลืออยู่นิดนึงก็เลยเก็บเนื้อไว้ว่าจะแกงใส่ใบยอ แต่ใบยอหาไม่ได้ก็เลยกลับไปที่บ้านถึงได้ใบยอมาก็เลยได้กลับมาแกงนะคะ แล้วเราใส่นี่อันนี้มะเขือพวงนะคะ เจอมะเขือพวงที่ใส่พริกเลยค่ะ เมื่อกี้ใบยอเราลวกแล้ว มะเขือพวงมีมะเขือพวงอยู่นิดหน่อย อันนี้เราพยายามไม่คนนะคะ เราจะแค่กดๆลงไปเพราะว่ากลัวปลาจะขาว นี่ค่ะ แกง แกงใบยอของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่โหระพาไปสักนิดนึง ค่ะ แล้วก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงรสก็น้ำปลากับชูรสนะคะ นี่ค่ะ เมนูแกงใบยอปลาบึกนะคะ ใส่ใบยอค่ะ ก็จะเป็นเนื้อล้วนๆเลยนะคะ เป็นแกงกะทินะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ